สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์รีวิวอีกคันนะครับ เป็นรถโตโยต้าวีโก้4ประตูนะครับ วีโก้4ประตูนะฮะรุ่นนี้นะฮะรุ่นยอดนิยม ตอนสมัย นะฮะเมื่อสักประมาณ8-9 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ยังสวยอยู่เลยนะครับคันนี้จากภายในสีครีมมาทำหุ้มเบาะปูพื้นนะครับนี่ นะฮะคันนี้หลังจากทำนะฮะสไตล์ดำแดงแบบ VIP นะฮะคือทำแบบเย็บแบบตะข่ายนะครับ นี่ หลังจากเสร็จแล้วอันนี้ทำเบาะแบบสวมนะครับสวมนี่ไม่เสียเบาะเดิมวันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ครับ นี่หลังจากสวมทับไปแล้วเป็นดำแดงนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูไม่มีการแต่งภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ของเรามีลักษณะพิเศษตรงที่ว่า หนังเนี่ยเราใช้ตัวหนา1 มิลเต็ม นะประกบฟองน้ำ5 มิล ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนี่ครับนี่อย่างนี้ ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดแบบนี้ใช้ทนไม่ต้องห่วงนะฮะเรารับประกันปีแตกการเย็บให้3 ปีเลยเราใช้ได้ในร่อนเนี่ยในการเย็บนะครับอย่างนี้นี่ข้างหลังทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็ นี่ตัวหลังสุดนะครับ บางรุ่นก็มีเท้าแขนบางรุ่นก็ไม่มีเท้าแขนกันแล้วแต่เราตัดตรงรุ่นเลย นะครับมาพร้อมกับปูพื้นนี่ตัวนี้ปูพื้น 7D นะครับมีตัวเสริมเส้นใยข้างบนตัวหนานะครับนี่ตัวหนาพื้นก็ตัวหนา13 มิลแล้วก็มีตัวบนด้วย นะครับชอบสีไหน นะเราเป็นโรงงานเย็บนะฮะเราอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9มาเลือกที่ร้านนี่ก็รอรับกันได้เลยนะครับเราเป็นโรงงานนะครับ นะ3-4 ชั่วโมงเราก็สามารถทำเสร็จแล้วนะครับ นะหรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้ดูตัวอย่างของก่อนนะ ครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถแคปเราทำได้หมดครับนะฮะนี่ฮะเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่ครับลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 0917099960 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็ ID Line นะครับ ชอบสีไหน ตามใจกันสุดๆเลยสำหรับร้านนี้ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ